เป็นแฟนกัน 0 วัน
เป็นแฟนกันหนึ่งวันหนึ่งวันค่ะ
อ๋อ 1วันค่ะ
หนึ่งวันค่ะ
ไม่อยากเป็นนะดิ
วันเดียวเองเป็นแฟนกันหนึ่งวันหนึ่งวันค่ะ
เป็นแฟนกัน 0 วัน อ๋อ 1วันค่ะ
หนึ่งวันค่ะเหนื่อยครับ
จะอ้วกอ่ะ
บักลาเดินไม่ไหว จุงบักลาเลยแน่
นี่ทุกคนมาซื้อตั๋วแล้วนะคะอยู่ที่อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะตรงเนี้ย
ถ้ารักก่อน
ท่าเรือสาทร หันไปเจอป้ายแล้วแต่เสือกไม่อ่านแกแล้วเรือรถมาก
โอเค
แกฉันไม่เคยขึ้นเรือแบบนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
สองที่ค่ะ
เป็นอย่างข้าง
ชมวิวเหรอ
วิที่รักครับ
อะไรนะ
ที่รักครับ
ที่รักครับอะไรนะ
ดูวิวเลยครับ
กูว่าฉันว่าฉันมาคนเดียวสนุกกว่า
เอื้อยครับ
แล้วงงมากว่าเอื้อยอ่ะร้อยวันพันปีไม่เคยนั่งเรือทำไมมาชวนนั่งเรือคะ
รู้ไหมครับที่รักตอนนี้กรุงเทพแบบเขามีบริการเรือไฟฟ้าหลายเส้นทางนะ
จริงเหรอ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นคลองพนมรุ้งหรือว่าแม่น้ำเจ้าพระยา
คือเป็นเรือไฟฟ้าเลยใช่ปะ
เรือไฟฟ้าคือแบบคือเลิศมากคือมีแอร์
ถูกเพราะนี่มันคือ summer มีรถไฟฟ้าต้องมีเรือไฟฟ้าด้วย
เย็น ดู และซึ่งเรือไฟฟ้าเนี่ยมีบริการหลายเส้นทางมากนะที่รักคือเรือไฟฟ้าเนี่ยอำนวยความสะดวกในการเดินทางสุดๆ
แล้วก็ลดการจราจรบนท้องถนนด้วยเจ๊ชอบมากเจ๊แฟนกัน <laughs> สาว
ที่รักครับเอ้ยครับ
eco แบบเอื้อยเนี่ยคือแบบมันถูกใจยังไงเพราะว่าเป็นการใช้พลังงานสะอาดอ๋อและที่ชอบมากเลยเคยรู้ปะมันสะดวกจริงเพราะว่าเชียเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆนี่มีเชื่อมต่อ
ใช่
MRT ด้วย
ใช่
ในฐานะคนเมืองก็คือการเดินทางในเมืองเนี่ยมันจะสะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ วันนี้ผมพาที่รักไปเปิดประสบการณ์การเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกับเรือไฟฟ้ากัน
ตอนนี้นะคะเราก็มาลงเรือที่ท่าราชิน
ท่าราชินีเพราะว่าเรือมาก่อน
ี เพราะว่า เรือรอบราชินีมาก่อนซึ่งมันเดินสถานีเดียวมันก็ถึงท่าเตียนแล้วคุณแม่
ใช่เดินไปเลย
อ้ายครับอ้าย
อ้าว
อุ้ยแกแต่ฉันชอบมากเลยรู้ป่ะขึ้นมาปุ๊บที่ราชินีอ่ะคือชีเชื่อมต่อกับ MRT สนามชัยเลย
ใช่คือสะดวกมากๆครับที่รัก
คือชอบจริงอ่ะเพราะว่าเรือแบบมัน
อืม
connect กับแบบขนส่งอื่นๆด้วยแล้วความเลิศคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
ชีลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนแล้วก็ลด PM 2.5 แล้วก็ยังเป็นแบบว่าการขนส่งแบบที่ยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือไม่มีควันดำและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาก
ใช่ไม่มีควันดำแต่มีฟันดำปะ
ๆไฟเหลือง
ฟันผุปะเดี๋ยวเราจะเดินไปเดทกันนะคะ
ไม่เด็ด ไม่เด็ด
<laughs> ไปเดทแล้วคือเดี๋ยวเราจะเดินจากแบบแถวๆนี้แหละแถวท่าราชินีเนี่ยไปที่ยังท่าเตียนเนาะถึงท่าเตียนแล้วนะครับอ้าย
ครับเอ้ย
ร่มมันเล็กไปหน่อยเนาะ
เอ้ยครับ
<laughs> เข้ามาดิ
เดี๋ยวผมเทน้ำให้นะครับ
<laughs> ก็ดูเทแบบปกติดีนะคะไม่มีการสั่น เราจะดูช้อปปิ้งเสื้อผ้าไหม
เอาไหมครับที่รัก
แล้วทำไมมาเดทกันแล้วแกไม่เลี้ยงไม่เปย์อะไรซะหน่อยหรอ
ได้ไปแล้วเมื่อกี้ไง
เปย์อะไรเปรู
เปรู เปรู้
เอาอันนี้อันหนึ่ง แกเลิศอะมาด้วยเรือแล้วก็แบบว่ามาสัมผัสความ local มันเป็นแบบเก๋ๆ feel นักท่องเที่ยวมาก
และแบบที่บ้านเนี่ย
เลิศ happy ฉันชอบแบบนี้แล้วก็ไวที่ชอบที่สุดคือกลับบ้าน
ได้ไหม อ้าว
ไม่ใช่แต่ก็กลับด้วยเรือไฟฟ้าไง
ไม่ดีหรอก วันนี้เป็นยังไงบ้างภาพรวม
ภาพรวมเลิศคือแบบเป็นไลฟ์สไตล์ Gen Z ของจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อกับอันนี้หรือว่าจะเป็นการนวดเท้าวัดโพ
ฉันบอกแล้วว่าเรือไฟฟ้ามันเลิศเพราะว่ามันมีแอร์มันไม่มีควัน
เอ้ยแกมันไม่เอือดเลยเรือไม่เอือดเลยแก
ใช่
เลิศมาก
แล้วก็ที่นั่งใหญ่โตกว้างขวางแอร์เย็นฉ่ำ
ใช่คนสามารถมีส่วนช่วยสิ่งแวดล้อมสังคมได้ในการลดมลภาวะก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการใช้บริการขนส่งสาธารณะไง
ใช่ ขึ้นรถลงเรือเอ้ยครับ
อี <laughs> แกจะขนลุกอ่ะ
<laughs> บาบาบาไปขึ้นเรือกันต่อทุกคนบ๊ายบายเจอค่ะ
คือ
สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรเขาชวนให้ทุกคนมาใช้ขนส่งสาธารณะเพราะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดมลพิษทางอากาศและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นให้กับทุกคน